บ้านพักตากอากาศวิวภูเขาหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นบ้านพักตากอากาศสไตล์รีสอร์ท พิกัดแปลงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนด สองร้อย ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ และเป็นราคาเจ้าของด้วยค่ะ ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ มองเห็นสปริงเวย์ของเขื่อนขุนด่าน มองเห็นวิวภูเขาลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ บริเวณหน้าบ้านก็จะเป็นส่วนของสวนผลไม้ ซึ่งเจ้าของปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมเป็นสนามหญ้าได้เลยค่ะ และยังสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยว อยู่ท่ามกลางร้านอาหาร อยู่ท่ามกลางรีสอร์ท เรียกว่าทำเลดีมากๆ และเข้าจากถนนเส้นหลักไม่ไกลนะคะ ถนนเส้น สามศูนย์สี่เก้า ถนนเส้นนี้ น้ำตกนางรองนครนายกนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นหลักค่ะ เข้ามาเพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ติดถนนสาธารณะ น้ำประปาไฟฟ้าครบ บ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ มีแนวรั้วชัดเจนค่ะ แนวรั้วของเราก็เป็นรั้วคาวบอยนั่นเองค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของส่วนที่ต่อเติมก่อนนะคะ โซนนี้ก็ปัจจุบันเป็นโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยหนึ่งห้อง พร้อมด้วยบันไดนะคะ ซึ่งขึ้นไปบนบ้านนั่นเองค่ะ นี่ก็คือส่วนต่อเติม ส่วนบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็ยังปลูกผลไม้ไว้เต็มพื้นที่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำครบแล้วค่ะ เครื่องปรับอากาศติดไว้ให้นะคะ นี่นะคะ แท้งน้ำใหญ่ๆเลยค่ะ สองร้อย ตารางวา ราคาขาย สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท พร้อมค่าใช้จ่ายวันโอน พื้นที่ใช้สอยบ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านยกพื้นสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลังนี้โครงสร้างบ้านดีมากๆ ไม่มีรอยร้าว มีการขุดตอหม้อเทคานคอดินนะคะ เดี๋ยวภาพท้ายคลิปจะให้เห็นตรงบริเวณใต้ถุนบ้านนะคะ พาชมบริเวณบนบ้านกันค่ะ บ้านเป็นบ้านยกพื้นสูง หนึ่งเมตรห้าสิบ สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีการเล่นระดับนะคะ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะคะ บ่อเลี้ยงปลาเนี่ย เดิมเจ้าของเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ตัวใหญ่ๆนะคะ เนื่องจากจะขายก็เลยย้ายน้องกลับไปบ้านแล้วนะคะ เจ้าของใหม่มาก็สามารถพัฒนาต่อเติมตรงส่วนของบ่อเลี้ยงปลาได้สบายๆเลยค่ะ บริเวณริมระเบียงหน้าบ้านนะคะ ตอนเย็นเย็นแบบนี้นะคะ แดดไม่ส่องมานะคะ มองเห็นวิวเขาและสวนหน้าบ้านสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆค่ะ หลังนี้นะคะ ก็เข้ามาก็จะเจอห้องโถงก่อน แล้วก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ สองห้องนอน เครื่องปรับอากาศติดไว้หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งห้อง เพดานสูงนะคะ และอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีเวลามาดูแลนะคะ เจ้าของมีหลายหลังค่ะ มีบ้านพักตากอากาศหลายหลังอยากขายนะคะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ พื้นที่ สองร้อย ตารางวาเนี่ย เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ ลงจากถนนหลักแค่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของบริเวณห้องครัวนะคะ และห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มีการแยกโซนเปียก โซนแห้ง สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นต่อได้เลยนะคะ ไปดูห้องครัวกันต่อเลยค่ะ ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์เก็บของให้ด้วยนะคะ ถัดจากห้องครัวนะคะ ก็เป็นบันไดลงไปห้องที่ส่วนที่ขยายต่อเติมนั่นเองค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นโซนซักล้าง นี่นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยรั่วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำก็พร้อมใช้งานนะคะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่ก็เป็นบันไดเชื่อมต่อไปชั้นบนนะคะ นี่นะคะ หลังคาฝ้าเพดานไม่มีรอยรั่วเลยนะคะ เจ้าของเก็บรายละเอียดไว้ให้หมดค่ะ หลังบ้านยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ สามารถต่อเติมเป็นโซนซักล้างวางเครื่องซักผ้าอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บริเวณนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ แอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ ของ แอล จี นะคะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดีมากๆ ตอนเช้าเนี่ยมีหมอกลงด้วยนะคะ เนื่องจากเราใกล้ภูเขานั่นเองค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศนะคะ หลังนี้นะคะ ฝากพิจารณาด้วยนะคะ สองร้อย ตารางวา สองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณใต้ถุนบ้านนะคะ ที่เจ้าของเทคานคอดินทำต่อหม้อไว้นั่นเองค่ะ มาชมภาพมุมสูงกันต่อเลยค่ะ ภาพมุมสูงนะคะ จะมองเห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยทีเดียวค่ะ วิวอลังการมากๆเลยนะคะ แปลงนี้การเดินทางสะดวกค่ะ สองร้อย ตารางวา ราคาขาย สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของ พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยว แวดล้อมไปด้วยร้านอาหารรีสอร์ทชื่อดังต่างๆ สามถึงห้า กิโลเมตร คือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชล น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกา และน้ำตกวังตะไคร้นะคะ เดินทางเข้ามาจากถนนเส้นหลัก สามศูนย์สี่เก้า ถนนเส้นนี้เป็นเส้นหลักจากเมืองนครนายกสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล เพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตร เดินทางจากเมืองนครนายกนะคะ มีทั้งแมคโคร โลตัส โรงพยาบาล ร้านอาหาร ตลาดสด สถานที่ราชการต่างๆ เพียง สิบสาม กิโลเมตร และเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เก้าสิบสอง กิโลเมตร โดยประมาณค่ะ สนใจสอบถามนัดชมบ้านนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ